สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ พบกันวันนี้ 23 มีนาคม 2565 สำหรับคลิปนี้นำข่าวดีมาบอกกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และอสหรือว่าอาสาสมัครรักษาดินแดนนะครับอสครับ เมื่อวานนี้ครับ 22 มีนาคม 2565 มีการประชุมคณะรัฐมนตรี ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติงบประมาณ 811.77 ล้านบาทนะครับสำหรับจ่ายค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 จ่ายเดือนละ 506 เดือนนะครับ จ่ายย้อนหลังมาตั้งแต่เดือนตุลา64 จนถึงสิ้นมีนา 65 ก็ 500 บาท 6 เดือน ก็จะได้คนละ 3,000 บาทนะครับ มีจำนวนถึง 270,590 คนนะครับ แต่ละคนก็จะได้เดือนละ 500 บาทเท่ากันทุกคนได้506 เดือนนะครับ ได้ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 นะครับรัฐบาลเล็งเห็นว่ากลุ่มเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นกำนัน สารวัตรกำนันนะครับแพทย์ประจำตำบลผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตลอดจนอสนะครับก็ได้ปฏิบัติงานด่านหน้ามีความเสี่ยง ด้านโควิด -19 ก็เลย จ่ายค่าตอบแทนให้506 เดือน ตุลา64 ถึงมีนา65 ครับ 270,590 คนครับรวมแล้วก็จะได้คนละ 3,000 นะครับครม.หรือว่ารัฐบาลอนุมัติแล้วเมื่อ 22 มีนาคม 65 ครับนี่ก็เป็นผลการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อ 22 มีนาคม 65 แสดงความยินดีด้วยกับทุกท่านนะครับเสร็จแล้ววันจ่ายก็จะต้องมีการดำเนินการเบิกจ่ายงบประมาณและ โอนให้กับ ผู้ที่ได้รับเงินครั้งนี้ต่อไปวันจ่ายติดตามข่าวกันต่อไปครับว่าจะเมื่อไหร่ครับ สำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ